สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายหรือ Simple Regression นะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่าย เราควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดสมการเส้นถดถอยและค่าทำนายก่อนนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับ เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหสหสัมพันธ์ สอง ตัวแปรและการถดถอยอย่างง่ายนะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยเองเราจะต้องเข้าใจถึงสัดส่วนความแปรปรวนของตัวแปรหนึ่งที่อธิบายด้วยอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ และการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงด้วย Scatter Plot นะครับ ก่อนทำการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่าย ตัวแปรที่ต้องการใช้นะครับ จะต้องเป็นตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบช่วงและตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบอัตราส่วน ข้อตกลงในการวิเคราะห์นะครับ เส้นถดถอยนะครับสำหรับ assumption ในการวิเคราะห์เส้นถดถอย หรือการวิเคราะห์ regression analysis นะครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่ง ตัวอย่างจะต้องเป็นตัวแทนของประชากร และถูกเลือกตามโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ประเด็นที่ สอง ตัวแปรอิสระและตัวแปรตามต้องมีความสัมพันธ์อย่างมีเหตุผล และมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง ประการที่ สาม ความคลาดเคลื่อนมีการกระจายตัวแบบปกติ สี่ ความคลาดเคลื่อนมีการกระจายตัวแบบอิสระปราศจากอิทธิพลใดๆ ตัวแปร x ไม่มีอิทธิพลต่อขนาดและทิศทางของความคลาดเคลื่อน และความคลาดเคลื่อนในช่วงหนึ่งไม่มีผลต่อความคลาดเคลื่อนในช่วงอื่นๆ ประการสุดท้ายก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันสูงหรือสมบูรณ์ในกลุ่มตัวแปรอิสระทั้งหลายสำหรับ assumption ข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการพูดถึง multiple regression นะครับดังนั้นก็สำหรับ simple regression เองก็จะไม่นะครับไม่ไม่ได้มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อสุดท้ายนะครับสำหรับแนวคิดในการสร้างสมการเส้นถดถอยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูข้อมูลนะครับ ว่ามีการกระจายตัวเหมาะสมไหมสำหรับการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ ซึ่งข้อมูลจะต้องมีการเกาะกลุ่มกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับดูตรงตัวอย่างตัวนี้จะเห็นว่าข้อมูลมีการกระจุกตัวรวมตัวกัน แล้วก็มีทิศทางขึ้นนะครับ ก็คือแสดงถึงว่าข้อมูลมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับ เมื่อส่วนสูงเพิ่มขึ้นน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ เรามุ่งเน้นที่จะหาเส้นที่เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดนะครับของข้อมูลนะครับ จากกราฟนะครับ จะเห็นว่ามีหลายเส้นเลยนะครับถ้าดูด้วยสายตานะครับ เราก็มักจะคิดว่า B เอ่อ C หรือ D นะครับ น่าจะเป็นเส้นที่มีความเหมาะสมมากที่สุดนะครับ หรือเป็นเส้นที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับ A หรือ F นะครับ ซึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ การที่จะหาเส้นที่เป็นกึ่งกลางของข้อมูลนะครับ เราก็นะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าเส้นไหนนะครับ เพราะว่านะครับเส้นที่อยู่กึ่งกลางอาจจะมีความลาดเอียงที่แตกต่างกันนะครับควรจะเป็นเส้น A หรือเส้น B หรือเส้น C นะครับเส้นไหนควรจะเป็น เส้นที่เป็น ตัวแทนของความสัมพันธ์ของส่วนสูงและน้ำหนักได้ดีนะครับ แนวคิดนี้นะครับนำไปสู่การพัฒนาแนวคิดเรื่อง BLUE นะครับก็คือ Best Linear Unbiased Estimate นะครับหรือเส้นที่มีความคลาดเคลื่อนกำลังสองน้อยที่สุดนะครับเส้นที่ว่านะครับจะเป็นเส้นที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลและ นะครับความคลาดเคลื่อนที่ว่าก็คือจากจุดคัดสังเกตนะครับลากมาตั้งฉากกับเส้นสมมุตินะครับ เราเรียกว่าความคลาดเคลื่อนนะครับ เส้นที่ดีที่สุดก็คือเส้นที่มีความคลาดเคลื่อนกำลังสองนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับน้อยที่สุดนะครับถือว่าเป็นเส้นที่ดีที่สุดนะครับและเป็นตัวแทนของ ข้อมูลชุดนี้ได้ดีนะครับ เส้นกราฟที่ว่านะครับ จะแสดงอยู่ในรูป y เท่ากับ a บวก vx นะครับ y ก็คือตัวแปรตามหรือตัวแปรเกณฑ์ x ก็คือตัวแปรอิสระหรือตัวแปรทำนาย a เป็นค่าคงที่หรือจุดตัดบนแกน y นะครับ แล้วก็ b เป็นค่าสัมประสิทธิ์ของ x นะครับเมื่อ x เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับ y จะเปลี่ยนแปลงไป b นะครับนี่คือความหมายค่าสัมประสิทธิ์ของ x นะครับ สำหรับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับเรามีสูตรคำนวณหลายสูตรนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างมาแค่สองสูตรนะครับก็คือสูตรแรกนะครับผลรวม x ลบ x bar คูณด้วย y ลบ y bar หารด้วยผลรวม x ลบ x bar นะครับทั้งหมดกำลังสองนะครับนี่คือสูตรที่ แรกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่สองจะเป็นสูตรที่คำนวณง่ายกว่านะครับในการคำนวณด้วยมือนะครับ คือนะครับ v เท่ากับ n ผลรวม x y ลบด้วยนะครับ ผลรวม x คูณด้วยผลรวม y นะครับหารด้วย n ผลรวม x กำลังสองลบด้วย ผลรวม x กำลังสองนะครับ สำหรับความหมายของ b นะครับมีความหมายว่าเมื่อกำหนดปัจจัยอื่นๆให้คงที่นะครับ x เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย y จะเปลี่ยนแปลงไป b หน่วยนะครับนี่คือความหมายของ b ในการคำนวณหา หาค่าสัมประสิทธิ์นะครับเราก็จะ มีการยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ x ก็กับ y เป็นค่าสังเกตส่วน n ก็เป็น จำนวนกลุ่มตัวอย่างนะครับ ในที่นี้ใช้ตัวอย่างห้านะครับ ห้า ตัวอย่างนะครับ ผลรวม x ก็เท่ากับ สิบ ผลรวม y เท่ากับ สิบห้า ผลรวม x กำลังสองนะครับ ก็คือ x ตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ ศูนย์ ยกกำลังสองได้ ศูนย์ หนึ่ง ยกกำลังหนึ่งได้ หนึ่ง สอง ยกกำลังสองได้ สี่ นะครับ ผลรวม x กำลังสองก็คือ สามสิบ นะครับ แล้วก็ x y ก็คือเอา x กับ y คูณกันนะครับ ศูนย์ คูณ สอง ได้ ศูนย์ หนึ่ง คูณ สองจุดห้า ก็ได้ สองจุดห้า สอง คูณ สาม ได้ หก นะครับ แล้วก็ผลรวม x y เท่ากับ สามสิบห้า จากนั้นก็ทำการคำนวณตามสูตรครับ n เท่ากับ ห้า ผลรวม x y ก็คือ สามสิบห้า นะครับ ผลรวม x ก็คือ สิบ นะครับ ผลรวม y ก็คือ สิบห้า n ก็คือ ห้า ผลรวม x กำลังสองก็คือ สามสิบ นะครับ แล้วก็ผลรวม x ก็คือ สิบ นะครับ สิบ ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นคำนวณหาได้ค่า b เท่ากับ จุดห้า นะครับ เป็นต้น ในที่นี้เวลาอ่านก็จะเป็นกำหนด เมื่อกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ เมื่อ x เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย y จะเพิ่มขึ้น จุดห้า หน่วยนะครับ นี่เป็นการอ่านความหมายของ b นะครับ จากนั้นเมื่อคำนวณหา b ได้แล้วก็มาคำนวณหา a ครับ a เท่ากับ y bar ลบด้วย x ลบด้วย bx bar นะครับ ซึ่งค่าที่ได้ก็คือ สอง นะครับ เมื่อเอาสมการนะครับ ที่คำนวณมาเมื่อกี้มาแทนสูตรสมการเส้นตรงก็จะได้ y เท่ากับ a บวกด้วย จุดห้า x นะครับ ซึ่ง เมื่อ นำมาพลอตกราฟแล้วจะเห็นว่าทุกจุดนะครับตั้งตั้งอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าทุกค่านะครับสามารถทำนายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความแม่นยำมากนะครับ เพราะไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยนะครับ คลาดเคลื่อนเป็นศูนย์นะครับ x สามารถอธิบาย y ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ x มีความสัมพันธ์สมบูรณ์อย่างกับ y ในรูปแบบที่เรียกว่า perfect correlation นะครับ r ที่คำนวณได้จะเท่ากับ หนึ่ง และเมื่อ r ยกกำลังสองก็เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น x จึงอธิบาย y ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เองนะครับมีเป็นค่าได้ทั้งบวกและลบนะครับ ถ้า ค่าสัมประสิทธิ์มีค่าเป็นลบ หมายความว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้น y ก็จะมีค่าลดลงนะครับ ในขณะที่ในกรณีที่มีความสัมพันธ์เชิงบวก หมายความว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้น y ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ รูปแบบสมการที่กล่าวมานะครับ เป็นรูปแบบสมการอย่างง่ายนะครับ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วนะครับ สมการ เส้นถดถอยเองนะครับ ก็จะมีความคลาดเคลื่อนแฝงอยู่นะครับ ซึ่งแสดงอยู่ในรูปของ e นะครับ คลาดเคลื่อนแฝงอยู่นะครับ ความคลาดเคลื่อนก็คืออะไรครับ ก็คือนะครับ จุดนะครับ ที่ค่าสังเกตห่างออกจากเส้นนะครับ เส้นถดถอยหรือเส้นตรงนะครับ ที่เรา คำนวณหาถ้าเกิดมีการกระจายตัวออกจากเส้นมากก็แสดงว่ามีความคลาดเคลื่อนมากแต่ถ้าเกิดทุกจุดนะครับตั้งอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับเส้นตรงนี้นะครับก็จะมีความคลาดเคลื่อนเท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นถ้า r square นะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับก็จะหมายความว่า x สามารถอธิบาย y ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ r square เท่ากับจุดสามเก้าเก้าหมายความว่า ครับตัวแปร x อธิบายตัวแปร y ได้ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูเปรียบเทียบระหว่างสหสัมพันธ์สองตัวแปรกับ การถดถอยอย่างง่ายนะครับทั้งสองตัวมีความ แตกต่างกันในประเด็นของจุดมุ่งหมายครับ ในการวิเคราะห์สหสัมพันธ์เองมุ่งหมายที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรในขณะที่ Simple Regression เองมุ่งที่จะหาเส้นตรงที่ดีที่สุดที่ใช้ทำนาย y ด้วยตัวตัวแปร x นะครับ ประเด็นที่สองนะครับข้อมูลนะครับชนิดของข้อมูลในสหสัมพันธ์เองนะครับตัวแปรที่ใช้นะครับจะไม่เหมาะสำหรับงานวิจัยเชิงทดลองนะครับ ขณะที่ตัวแปรที่เป็น ในขณะที่สมการเส้นถดถอยนะครับ x จะถูกกำหนดให้เป็นตัวแปรต้นหรือตัวแปรทำนายหรือตัวจัดกระทำนะครับ ดังนั้น นะครับตัวแปรทั้งสองเองก็จะ มีความแตกต่างกันนะครับ ต่อมานะครับ ตัวแปรทั้งสองนะครับของสหสัมพันธ์เองนะครับเวลาวิเคราะห์ไม่ต้องคำนึงถึงปัจจัยสาเหตุและผลกระทบในขณะที่การถดถอยเองจะต้องมีการกำหนด x เป็นสาเหตุและ y เป็นผลกระทบนะครับจะต้องมีการกำหนดบทบาทของตัวแปรก่อนนะครับในการวิเคราะห์การถดถอยในขณะที่สหสัมพันธ์เองไม่ได้สนใจเรื่องตัวแปรใด เป็นปัจจัยเหตุและตัวแปรใดเป็นผลกระทบนะครับ มุ่งที่จะวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ของชุดข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ ตัวต่อมาก็คือระดับการวัดนะครับจะเห็นว่า correlation เองสามารถใช้ระดับการวัดได้ทุกชนิดเลยนะครับตั้งแต่ตัวแปรกลุ่มกับตัวแปร ค่าต่อเนื่องนะครับถ้ามีค่าต่อเนื่องหรือ ระดับการวัดแบบช่วงขึ้นไปช่วงและ อัตราส่วนนะครับเราจะใช้ Pearson correlation ถ้าหากเป็น ตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบกลุ่มหรืออันดับนะครับ หรือ nominal และ ordinal นะครับเราก็จะใช้ Spearman rank นะครับในในการวิเคราะห์นะครับสำหรับ Simple Regression เองนะครับต้องการตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบช่วงขึ้นไปหรือช่วงกับ interval เอ่อ interval และ ratio ครับ ในประเด็นที่ห้านะครับสมมติฐานนะครับ เนื่องจากว่าตัวแปรนะครับในสหสัมพันธ์เองนะครับต้องการตัวแปรที่มีการกระจายตัวแบบปกติ นะครับในขณะที่ Simple Regression เองเป็นลักษณะการทดลองนะครับหรือการ กำหนดนะครับหรือการจัดกระทำกับตัวแปร ดังนั้น x จึงถูกนะครับกำหนดว่าเป็นตัวแปรควบคุมในการทดลองนะครับ ซึ่งแตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อ x เป็นตัวแปรควบคุมในการทดลอง ตัวแปรนี้จึงไม่จำเป็นจะต้องมีการกระจายตัวแบบปกตินะครับ สุดท้ายเรื่องผลครับ ในการวิเคราะห์สหสัมพันธ์เองนะครับ เราจะได้ค่า R หรือ Pearson Correlation Coefficient นะครับ ซึ่งจะบอกระดับความสัมพันธ์มีค่าตั้งแต่นะครับลบหนึ่งจนถึง หนึ่ง ในขณะที่ Simple Regression นะครับ ผลที่ได้ก็คือ R square นะครับ เพื่ออธิบายสารูปสนิทดีนะครับ ก็คือความนะครับ สอดคล้องกันระหว่างสมการกับข้อมูลนะครับ ถ้า สมการกับข้อมูลมีความสอดคล้องกันมากนะครับ R square ก็จะสูงนะครับ มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับที่จะดูการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ ข้อมูลนี้มีการกระจายตัวนะครับ และมีทิศทางความสัมพันธ์เชิงบวกนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็นำเสนอสถิติพรรณนานะครับ ก็คือ จำนวนตัวอย่างค่าต่ำสุดค่าสูงสุด ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ความเบ้ความโด่งของข้อมูลนะครับ จากข้อมูลที่เราเห็นนี้จะเห็นว่าข้อมูลไม่มีการเบ้หรือการโด่งนะครับใช้ในการวิเคราะห์ได้นะครับ จากนั้นก็มาดูการทดสอบสหสัมพันธ์ของสองตัวแปรเพื่อทราบระดับความสัมพันธ์และทิศทางของความสัมพันธ์ จะพบว่าส่วนสูงและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันเชิงบวกนะครับ ส่วนสูงเพิ่มขึ้นน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตาม และค่า correlation coefficient ที่ได้เท่ากับจุดหกสามนะครับ หมายความว่า ส่วนสูงและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันในระดับที่สูงถึงสูงมากนะครับ ตัวต่อมาก็คือ นะครับ สรุปของสมการนะครับ สรุปของสมการก็คือ จะพบว่า R เท่ากับจุดหกสามหนึ่งนะครับ เท่ากับ correlation ที่ผ่านมานะครับ ในการวิเคราะห์นี้ R นะครับใน correlation กับ R ใน regression เองเท่ากันนะครับ หรือตัวเดียวกันนะครับ R square ก็คือ R ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับจุดสามเก้าเก้านะครับ จุดสามเก้าเก้านี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าสมการนี้อธิบายได้ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นความแปรปรวนของน้ำหนักอีกราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอธิบายด้วยปัจจัยอื่นๆนะครับ เรามาดูนะครับ ตารางอนุวาจะพบว่า significant นะครับ หมายความว่า สัดส่วนข้อมูลที่อธิบายได้กับอธิบายไม่ได้นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ regression ก็คือส่วนที่อธิบายได้ residual ก็คือส่วนที่อธิบายไม่ได้นะครับ แล้วก็นำมาหารกับ degree of freedom นะครับ ตัวนี้ สี่พัน หารด้วย หกสิบ ก็ได้ หกสิบหก นะครับ อันนี้ สองพันหกร้อยห้าสิบหก หารด้วย หนึ่ง ก็เท่ากับ สองพันหกร้อยห้าสิบหก จากนั้นก็เอานะครับ regression หารด้วยนะครับ residual นะครับ ก็ได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ คือค่า f นะครับ จะพบว่าค่า f นะครับ อยู่ในระดับ significant นะครับ ก็คือ สรุปได้ว่าสมการนี้มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ส่วนสูงทำนายน้ำหนักได้นะครับ จากนั้นมาดูตาราง coefficient นะครับ ตารางที่จะให้ ค่าคงที่กับค่า b ขึ้นมานะครับ ในรูปสมการเส้นถดถอยที่แสดง รูปแบบสมการเป็น y เท่ากับ a บวก bx นะครับ ก็สามารถสร้างได้จากตารางนี้นะครับ a ก็คือค่าคงที่ลบแปดสิบแปดนะครับ บวกด้วยนะครับค่า b ก็คือจุดแปดเก้าเจ็ดนะครับ บวกด้วย แปดเก้าเจ็ด x นะครับ นี่คือรูปสมการของข้อมูลนะครับ เวลาแปลผลก็จะแปลผลว่าเมื่อ ควบคุมปัจจัยอื่นๆให้คงที่นะครับ ส่วนสูงเพิ่มขึ้น หนึ่งเซนติเมตร น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น จุดแปดเก้า กิโลกรัมนะครับ นี่คือความหมายของการอ่านค่าสัมประสิทธิ์นะครับ สิ่งที่ต้องการให้ท่านระวังนิดนึงครับ ก็คือ Simple Regression เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะครับ เพื่อสร้างสมการทำนายนะครับ หรือเส้น สมการที่ดีที่สุดนะครับ จากข้อมูลที่มีอยู่ ดังนั้นนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเองนะครับ ข้อมูลจึงมีความสำคัญมากครับ ถ้าข้อมูลเก็บมาดีนะครับ แล้ววิเคราะห์ข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะได้สมการที่ดีนะครับ และก็สามารถทำนายได้ดีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดข้อมูลเก็บมาไม่ดีนะครับ หรือ ผู้ทำวิจัยไม่ได้ ให้ความสำคัญกับคุณภาพของข้อมูล ผลสมการทำนายเองก็ไม่สามารถทำนายได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น ผมต้องการให้ทุกท่านนะครับ ใส่ใจทั้งข้อมูลที่เก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ได้สมการทำนายที่ดีนะครับ และแม่นยำ ประเด็นที่สองนะครับ regression analysis เป็นการวิเคราะห์ผลกระทบทางตรงหรือ direct effect เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถวิเคราะห์ indirect effect ได้นะครับ direct effect ก็คือผลกระทบทางตรง x ที่มีผลต่อ y นะครับ ในลักษณะรูปแบบนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ทางตรง ความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ indirect effect นะครับ เช่น x มีผลต่อ z z มีผลต่อ y นะครับ ในลักษณะเช่นนี้ x ไม่ได้มีผลต่อ y โดยตรง แล้วก็ มี z นะครับเป็นตัวแทรกนะครับ อย่างนี้เรียกว่าความสัมพันธ์ทางอ้อมนะครับ จะต้องใช้สถิติตัวอื่นมาวิเคราะห์นะครับ ไม่ควรที่จะใช้ regression ในการวิเคราะห์ ข้อมูล ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ข้อควรระวังข้อที่สามนะครับ ในบางตัวแปรนะครับ เช่นนะครับความยาวของแขนกับความยาวของขา จะพบว่าแขนกำหนดขาหรือขากำหนดแขนเราไม่สามารถระบุได้นะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะเช่นนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการหาแค่ความสัมพันธ์ ควรใช้สหสัมพันธ์นะครับ เพียงอย่างเดียวนะครับ น่าจะเหมาะสมกว่าการใช้ การถดถอยวิเคราะห์นะครับ ประเด็นที่สี่นะครับก็คือนะครับ ข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดเราทำการวิเคราะห์โดยทันทีโดยไม่ทำการตรวจสอบ สภาพข้อมูลหรือโครงสร้างของข้อมูลก่อนนะครับ เราก็จะพบว่านะครับ ข้อมูลบางครั้งนะครับ ก็ไม่เหมาะที่จะทำการวิเคราะห์ สมการถดถอยนะครับ หรือสมการเส้นตรงนะครับ เช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ ความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงก็จะได้ y เท่ากับ แปดจุดหนึ่งสี่ บวกด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า x นะครับ ซึ่ง r square ของสมการนี้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้าหก นะครับ และพบว่ามีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ หากผู้วิจัยนะครับไม่ได้ ดูข้อมูลหรือโครงสร้างข้อมูลโดยละเอียด แล้วก็เมื่อวิเคราะห์แล้วได้ผล สมการ ถดถอยนะครับ พบนัยสำคัญ แล้วก็ r ที่ได้เท่ากับ ได้เท่ากับจุดสี่เก้าหกนะครับ หรือ อธิบายได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายท่านก็อาจจะหยุดนะครับ แล้วก็สรุปผลการวิเคราะห์นะครับ แต่ ไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนวิเคราะห์นะครับ ทำการวิเคราะห์ทันที ดังนั้นเป็นไงครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากเราทำการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลก่อนการวิเคราะห์ เราจะพบว่าข้อมูลชุดนี้หรือลักษณะนี้ควรจะวิเคราะห์ด้วยเส้นโค้งนะครับ ความสัมพันธ์เชิงเส้นโค้งนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ด้วยความสัมพันธ์เชิงเส้นโค้งนะครับ เราจะพบว่านะครับ R square ที่ได้ได้สูงถึง จุดเก้าห้าแปด นะครับ หรืออธิบายได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่า R square ได้จากการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ ซึ่งได้เพียงแค่ สี่สิบเก้าจุดหก เองนะครับ ในลักษณะข้อมูลชุดนี้เราควรจะใช้สมการกำลังสอง หรือการวิเคราะห์เส้นโค้ง หรือการวิเคราะห์นะครับ สมการ quadratic term นะครับนะครับ มากกว่านะครับ เพราะว่าให้นะครับ R square สูง นะฮะมาแสดงให้เห็นว่านะครับ การวิเคราะห์ด้วยสมการกำลังสองนะครับ จะมีความฟิตมากกว่าในการวิเคราะห์สมการเส้นถดถอย ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆของผมได้ใน YouTube นะครับ โดยพิมพ์ชื่อนะครับ ลงในช่องค้นหานะครับ ผมจะพยายามอัปโหลดข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ น่าสนใจไว้ให้ท่านได้ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไป สำหรับคำถามและข้อเสนอแนะคำติชมใดๆนะครับ สามารถส่งผ่านในช่องทางอีเมลได้ตามอีเมลที่ให้อยู่ไว้ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณสำหรับติดตามชม สวัสดีครับ